คุณผู้ชม วันนี้เรามาต้อนรับการทำงานวันแรกของวันหยุดยาวด้วยละครฟอร์มยักษ์ของช่อง สาม เรื่องขุนศึก ที่หลังจากส่งทีเซอร์สุดอลังการให้คุณผู้ชมได้ร้องว้าว กับมาดทหารสุดเท่แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ต้องฝึกฝนกันอย่างหนัก แต่จะหนักหนาสาหัสขนาดไหน สาวๆ รีบตามไปซับเหงื่อกันเลยค่ะ
ใครถอยนี่ใช่ไทยข้าไอเสมาหมื่นศึกอาสาจะขอเป็นคนแรกที่ตีหักเข้าไป แม้ตายก็จักได้ชื่อว่าถวายภักดีแก่องค์สมเด็จพระ
ส่งทีเซอร์ลงจอเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆละครได้ฮือฮากับขุนศึกละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ฉลอง สี่สิบสอง ปีช่อง สาม และ ยี่สิบ ปีทีวีซีนไปแล้ว งานนี้บอสปิ่นณัฐนันท์การันตีความยิ่งใหญ่ ทั้งฉากรักฉากรบ เพราะแค่เฉพาะฉากรบสมัยกรุงศรีอยุธยาก็อลังการสุดๆ โดยได้ส่งพระเอกอ้ำน็อต ตุ้ย โกศินทร์ กิฟเก่งเต๋าไปฝึกฝนวิชาหมัดมวยฟันดาบ และขี่ม้ากันอย่างหนักเพื่อให้ทุกช็อตสวยตื่นตาตื่นใจค่ะ
มากครับ เพราะว่ามีมีต่อตัวกันมีเหยียบขึ้นตัวมีฟันมีเตะต่อย ก็ก็สะใจดีนะครับ
มุมกล้องก็ช่วยได้อย่างหนึ่งแล้วก็ท่าทางเราก็ต้องก็ต้องสวยงามด้วย
ผมเก่งดาบขวาแล้วก็ดั้งครับเป็นไม้
มีไม้
ปลายแหลมท้ายแหลมฮะ
ของผมผมนี่กระบี่
เป็นนักรบจีน
มีกระบี่อันเดียวในเรื่องผมไม่ลูกครึ่งคนจีนนะในเรื่อง
ของผมนี่ก็เก่งดาบเหมือนกันครับ โดยพื้นฐานแล้ว แล้วก็ต้องมีมวยด้วย แล้วก็ต้องเดี๋ยวจะมีแบบว่าขึ้นทรงช้างยุทธหัตถี
อ๋อ เดี๋ยวก็ดูว่าจะเป็นยังไงกับพวกเรานะในเรื่องขุนศึก